มาก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เกลียดการรีวิวของอีนี่มากโอเคเว้ย
นี่
น่ากินมาก
<laughs> แต่เรามากันสี่คนเขาก็เลย ใช่เขาหั่นครึ่งมาให้ด้วย
ซึ่งเขาก็มองว่า
ร้านดูใส่ใจเวอร์
เราเขาเลยบอกว่าทำไมมึงไม่สั่งคนละชิ้น
แต่เราไม่ต้องหั่น
นะครับแต่ว่าเราก็บอกว่าเรากินไม่ไหวจริงๆเพราะเราอิ่มมาก
อุ้ย
Oh my god thank you ค่ะน้องบ
นี่นะครับทาร์ตไข่
ี
จะเนื้อสัมผัสสีแบบ ละมุนมาก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เกลียดการรีวิวของอีนี่มากโอเคเว้ย
อืม
โอเคไหมคะเป็นไงบ้างทุกคนรสชาติ
ตัว
ตัวเนื้อทาร์ตเป็นยังไงคะ
ทาร์ต โอเค
กับแป้งที่สามารถแป้งมีความกรุบกรอบนิดนึงไหมเอ่ยหรือยังไง
มันจะนุ่มๆอร่อย
อร่อย
แล้วก็มันไม่คาว เอ้ย เขาทำได้ดีแบบมันทำให้แบบมันเนื้อมันเหมือนเยลลี่เจลลี่นิดๆ
จริงเหรอคะ Oh my god
ใช่แต่ว่าแบบ
มันจะ creamy creamy หน่อยไหม
ใช่มันประมาณนั้นแล้วมันไม่ได้หวานอะเป็นของหวานที่ไม่หวานมากมันโอเค